หนึ่ง ขาซ้ายกลับเข้าไปมือซ้ายดึงเชิดขึ้นตามองที่ข้อศอกมือขวาดึงเข้าหากกหูย่อลำตัวลงนิดนึง อุชิคุมิ อุชิคุมิญี่ปุ่นแปลว่าการเข้าท่า ถ้าญี่ปุ่นบอกให้เข้าอุชิคุมิคุณเข้าโอสโตก็ได้ ได้ทั้งนั้นคืออุชิคุมิของเขาแต่เมืองไทยส่วนใหญ่บอกให้เข้าอุชิคุมิถ้าไปเบาะไหนเขาก็จะให้เข้าอย่างนี้1 2 3นะครับไปครับ50 ครั้งเนี่ยผมขอเป็นท่าที่3และ4นะเราหัดโอสโตการิเป็นท่าที่เด็กๆเล่นโดยทั่วไปจะให้เข้าอุชิคุมิกับโอสโตการิเป็นหลักสองท่านี้จะเป็นท่าหลักเลยจะเข้าทุกวันนะ ให้หัดเข้าโอสโตการิผมจะสอนทุกวันเลยนะครับไม่เฉียงขานะไม่เฉียงขา ให้ไปตรงๆก้าวตรงๆหัวไหล่ อัดเข้าไปเลย ขอโทษครับ เห็นไหมครับให้อัดหัวไหล่ไป 9 1 2 เบสิกนะครับ3เวลาเราจิกใช้ข้อพับ ใช้ข้อพับตัดที่ข้อพับ นะครับข้อพับตัดที่ข้อพับเตะไปตรงๆ9จิก เบาเบา เบา เบา นะครับใช้ข้อพับตัดที่ข้อพับ นะครับมา30 ทีพอ